สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน ใหม่ Isuzu D-Max X Series สวัสดีเช้าของวันหยุดแห่งสัปดาห์ Commart Next Gen 2015 กันนะครับ แน่นอนครับสัปดาห์นี้ Cyber City นั้นจะต้องไปเก็บบรรยากาศจากงานมาให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน แต่นอกจากเรื่องของงาน Commart Next Gen แล้ว เราก็ยังไม่ลืมที่จะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ของโลกยุคดิจิทัลมาให้คุณได้ชมกันแน่นอนครับ และสัปดาห์นี้นะครับเราก็ขอเริ่มรายการกันด้วยเรื่องของแหล่งพลังงานไฟฟ้าขนาดพกพา ที่มีได้ทั้งจากเซลล์เชื้อเพลิงอย่าง Kraftwerk และพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากข้อมือของเรา จบจากดูเทคโนโลยีใหม่ๆกันแล้ว เราจะพาคุณไปชมไฮไลท์เด็ดๆ จากในงาน Commart Next Gen 2015 กัน จากนั้นเซอร์ไพรส์ยังอยู่ที่จังหวัดตราดครับไปดูกันว่าสัปดาห์นี้เซอร์ไพรส์จะพาคุณไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาดีๆที่เราจะไปอัปเดตเทคโนโลยีกันแล้ว สนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 10 เดือน จากธนาคารออมสินโทร 1115 ช่วงนี้มีอีกหนึ่งโปรเจกต์จาก Kickstarter มาอัปเดตกันครับ Kraftwerk เป็นนวัตกรรมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงขนาดเล็กที่สุดในโลกครับ ซึ่งได้รับการพัฒนาจากบริษัทเทคโนโลยี eZelleron จากเยอรมันที่สามารถให้พลังงานสำรองกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้ ซึ่งทาง Kraftwerk นั้นก็มีกำลังไฟสำรองใช้ได้นานเป็นสัปดาห์ครับ eZelleron นั้นเป็นบริษัทที่คำนึงถึงความต้องการในการใช้พลังงานแบบพกพาที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ด้วยเหตุนี้นะครับทางบริษัทจึงได้คิดค้นนวัตกรรมเซลล์เชื้อเพลิงที่เรียกว่า Kraftwerk มาตั้งแต่ปี 2008 ครับ จนในปัจจุบันนั้นขั้นตอนการพัฒนานั้นสามารถนำมาผลิตเป็นสินค้าได้แล้ว ทางบริษัทจึงได้ร่วมกับทางเว็บไซต์ Kickstarter เพื่อระดมทุนนำเงินที่ได้มานั้นผลิตออกมาสู่ตลาดครับโดยอุปกรณ์ตัวนี้นั้นจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิง ที่ให้ผู้ใช้นั้นเติมก๊าซเข้าไปในตัวอุปกรณ์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนก๊าซเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ด้วยเวลาการเติมก๊าซเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น และยังมีช่องเสียบสาย USB แบบมาตรฐาน เพื่อการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือกล้องถ่ายรูปที่สามารถให้การสำรองพลังงานได้เป็นเวลานาน ในขณะที่ตัวอุปกรณ์นั้นมีขนาดเล็กและก็ง่ายต่อการพกพา มีน้ำหนักเพียงแค่ 200 กรัมเท่านั้นครับ
วันวันหนึ่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนนั้น ต่างก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ทั้งนั้นครับ แล้วถ้าเกิดแบตหมดจะทำยังไงล่ะครับ แน่นอนครับก็ต้องชาร์จสิครับ แต่พลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่นั้นก็ต้องผลิตมาจากทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ใช่ไหมล่ะครับ ช่วงนี้ผมมี wearable ตัวใหม่ที่เป็นที่ชาร์จแบตที่สามารถสวมใส่ไปไหนมาไหนได้ ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย ซึ่งเป็นผลงานของบริษัทพรหับนั่นเองครับ โดยบริษัทพรหับได้ผลิตอุปกรณ์ wearable สำหรับชาร์จแบตที่สามารถสวมใส่ได้ที่มีชื่อว่า Wank Band และเพียงแค่เขย่าแขนขึ้นลง ก็จะกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าสำรองให้เราได้ใช้แล้วล่ะครับ โดยเครื่องชาร์จนี้วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ แค่ใส่ไว้ที่ข้อมือ แล้วทำการเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง และเมื่อแบตเตอรี่มือถือโน้ตบุ๊กกล้อง หรือว่าแท็บเล็ตหมด เราก็เพียงแค่นำสายชาร์จมาเชื่อมต่อกับ Wank Band เท่านั้นเองครับ โดย Wank Band นั้นจะสร้างพลังงานขึ้นมาเก็บไว้จากการเคลื่อนไหวของผู้ที่สวมใส่นั่นเองครับ ซึ่งภายใน Wank Band นั้นจะใช้พลังงานจากแม่เหล็กไว้เป็นแบตเตอรี่สำรองครับ แต่ตอนนี้ Wank Band นั้นยังไม่วางขายครับ ใครที่สนใจก็ต้องอดใจรอกันไว้ก่อนครับ แต่เชื่อว่าเมื่อเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมาจริงๆ คงจะได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวละครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับแพรวนะคะ และแพรวก็มีเรื่องราวของเทคโนโลยีมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะ ในยุคที่ของไฮเทคนะคะเริ่มอยู่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้น ในลักษณะที่เรียกว่าสวมใส่ไปไหนมาไหนได้ ผู้คนเองเนี่ยก็เริ่มให้การยอมรับมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเสียงบ่นบ้าง หรืออาจจะยังไม่แพร่หลายเท่ากับสมาร์ทโฟนนะคะ แต่แพรวเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านั้นค่ะ จะต้องถูกผสานไว้ในแทบทุกอย่างรอบตัวเรา อย่างที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวแน่นอนค่ะ
อย่างที่เพื่อนๆทราบค่ะว่าเทคโนโลยีแบบ wearable หรือเทคโนโลยีที่สวมใส่ได้นั้นกำลังเป็นที่กล่าวขานถึง อย่างเช่นนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะที่ตอนนี้ก็มีให้เห็นกันจากหลายค่ายแล้ว ทั้งฝั่ง Google Apple หรือ Microsoft หลายรุ่นนะคะ นอกจากจะเป็นนาฬิกาแล้วเนี่ยยังรับหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพไปในตัวอีกด้วย ไม่ว่าจะวัดก้าวเดิน วัดชีพจร วัดลักษณะการพักผ่อนนอนหลับของเรา คือมันเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาให้ถูกสวมใส่ติดตัวเรานั่นเองค่ะ แต่ก็มีหลายคนเช่นกันนะคะที่ยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ พอเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมานั่งชาร์จแบตมันทุกวัน ทั้งที่เวลาใส่นาฬิกาข้อมือแบบเดิม กว่าจะเปลี่ยนถ่านกันทีเนี่ยก็นานเป็นปีเลย พออยากใช้แว่นตาอัจฉริยะ ก็รู้สึกว่าจะต้องใส่ต้องพกอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมกันให้มากไปกว่านี้ ทุกวันนี้นะคะก็มี gadget อยู่เต็มตัวไปหมดแล้ว
อยากจะบอกว่าต่อไปนะคะ เทคโนโลยีแบบ wearable เนี่ยจะเข้ามากลมกลืนกับชีวิตประจำวันเรามากขึ้นค่ะ อย่างเช่นโปรเจกต์ Jacquard จาก Google และ Levi's นั่นเองค่ะ
โครงการนี้เป็นการปลดข้อจำกัดของการฝังเทคโนโลยีบนเสื้อผ้าค่ะ ที่เดิมนั้นเนี่ยต้องอาศัยการเย็บเซ็นเซอร์ติดไปกับส่วนต่างๆของเสื้อผ้า แต่คราวนี้ Google มองภาพให้กลมกลืนเป็นธรรมชาติกว่าเดิม ด้วยการผลิตเส้นใยผ้าที่นำไฟฟ้าได้ นั่นหมายถึงเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นั้นเนี่ยมันคืออุปกรณ์ไฮเทคทั้งชิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะในอนาคตเราอาจจะไม่ต้องเปิด QR เพื่อแลกไลน์กันแล้วล่ะค่ะ อาจจะแค่ชนไหล่กันแล้วก็ปล่อยให้เสื้อผ้าไฮเทคของเราไปสั่งงานสมาร์ทโฟนและแอปให้ทำในแบบที่เราต้องการ ชีวิตเราเนี่ยก็จะง่ายขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เราสามารถสั่งให้การลูบแขนเสื้อขวาเป็นการเปิดปิดเสียงเพลง ลูบแขนเสื้อซ้ายเป็นการเปลี่ยนเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยกระบวนการผลิตเส้นด้ายทั้งหมดนั้นนะคะ ใช้กระบวนการตามปกติธรรมดาเลยทำให้ต้นทุนการผลิตไม่ได้มีอะไรมาก และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพราะเคล็ดลับจริงๆเนี่ยอยู่ในเส้นใยพิเศษต่างหากค่ะ
ต่อไปเนี่ย Levi's รุ่นที่หลาย ๆ คนหมายปองนะคะ อาจจะถูกผลิตขึ้นมาจากเทคโนโลยีในโปรเจกต์ Jacquard ก็ได้ แล้วพอถึงวันนั้นเนี่ยเราก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้วว่าเราก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีแบบสวมใส่อย่างแท้จริงแล้วค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของแพรวแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ต้องขอขอบคุณสถานที่สวย ๆ อย่างยิ้มห้วยขวางด้วยค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้านะครับกลับมาชมบรรยากาศจากงาน Commart Next Gen 2015 นะครับ พร้อมไฮไลท์ที่จะยั่วน้ำลายให้คุณนั้นต้องออกมางานกันแน่นอน สักครู่เดียวครับ